ถ้าพระอาทิตย์เลือนหายเธอจะอยู่กับฉัน
ตอนนี้เรากำลังแวะเก็บไม้กวาดนะคะ ไม้กวาดดอกหญ้าค่ะ ที่ใช้กวาดบ้านนะคะ ขึ้นมาทองบางภูมิเออ เราจะได้เที่ยวเอามีใครเปิดปู เราจะได้เที่ยวโดยการ ได้ค่าน้ำมันด้วยนะคะ เพราะอันนี้เราจะเอาไปสานเนี่ยสานเอ่อไปขาย ทำเป็นไม้กวาดแล้วก็ขายได้ด้วย มีออเดอร์สั่งไว้เยอะแยะเลยค่ะ แต่ว่าของมันไม่พอนะคะ เพราะว่าถ้าซื้อที่ตลาดบางทีมัน มันจะคือถ้าอันนี้เดี๋ยวแม่จะใช้ต้นของมันเป็นก้านเลย ถ้าที่ตลาดเขาจะมีก้านสำเร็จรูปเป็นเป็นพลาสติกนะคะเอามาทำเป็นก้าน อันนี้ถ้าใช้ต้นเขาเองมันก็จะหลุดยากด้วยนะคะ มื้อครอบครัว ครอบครัวคนเก่งของเรา ทอดไข่ค่ะ หุงข้าว อุปกรณ์เครื่องครัว เราจะหุงข้าวแบบไม่เช็ดน้ำเหมือนเดิมนะคะ ใช้แก๊ส แก๊สสนาม แก๊สกระป๋อง เตาแก๊ส แล้วก็ทอดไข่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวผัดพริกหยวกใส่ แคบหมูค่ะ แล้วก็มีแกงส้มอยู่หนึ่งถุง ฝันซื้อมาจากตลาดนัดเมื่อเช้านี้นะคะ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะกินกันแค่นี้ค่ะ ไข่เจียวใส่อ่า อ่า โตเมโต
ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นน่ะ
ข้าวของเราสุกแล้วนะคะ แป๊บเดียวค่ะ หุงง่ายๆ หุงแบบไม่เช็ดน้ำ ส่วนไข่ก็ไหม้แล้วด้วยค่ะ <laughs> พริกกากหมูค่ะ ซื้อมาจากตลาดนัด ยี่สิบบาท เยอะมาก อุ่นแกงส้มที่ซื้อมานะคะ รถก็จะรกๆหน่อยนะคะ เพราะว่ายังทำไม่เสร็จเลย ยังปิดตรงนั้นไม่เสร็จ ก็วันนี้มาภารกิจด่วน พาแม่มาธุระก็เลยมาก่อน <laughs> ก็นี่ให้เพื่อนๆดูวิว นี่ดูวิวทางนู้น เดี๋ยวเรารอชมพระอาทิตย์ตกดินทางด้านนี้ เดี๋ยวฝันจะถ่ายวิวสวยๆให้เพื่อนๆดูค่ะ ส่วนนี้เป็นบ้านลุงจ่า ลุงจ่าก็ดูแลดีมากเลย ก็ฝันบอกแล้วว่าฝันเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้ว ลุงจ่าก็เป็นห่วง กลัวจะเออมาลุงจ่าไม่ดูไม่แล บรรยากาศดี นี่นะ ถ้าเพื่อนๆอยากมานอนนะ ตรงนั้นนอนได้เลย กางเต็นท์ข้างบนนั้นได้เลยนะ ศาลาน่ะ แล้วก็มีห้องน้ำของทหารเขาสร้างเอาไว้ แต่แพทหารเขาจะอยู่ตรงนู้น ฝันไม่รู้ว่ายังมีเจ้าหน้าที่อยู่ป่ะ คงคงมีอยู่อะค่ะ นี่ สบายๆเลยนี่ ชิลๆ สไตล์ฝันฝันจะชอบแบบเนี้ย ไม่ชอบที่แบบ เออไปแล้วทำไมจะต้อง เออเสียตังค์เสียได้ แต่คือเสียเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วช่วงช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ใช่ไหม เราก็เอาเงินที่เราจะต้องเสียสองสามร้อยบาทค่าที่พักมาซื้ออาหารดีกว่า เพราะเรามีที่นอนแล้ว มีโรงครัวแล้ว มีทุกสิ่งทุกอย่างในนี้แล้วนะคะ ดูตรงโน้นค่ะ เดี๋ยวรอชมพระอาทิตย์ ตกทางด้านโน้น เดี๋ยวตอนนี้ขวัญไปกินข้าวก่อนเพราะว่าแม่หิวข้าวมาก แม่ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย เดี๋ยวขวัญจะพา เพื่อนๆไปดูห้องน้ำนะคะ ว่ามัน พอใช้ได้หรือเปล่า แต่สำหรับฝันฝันฝันโอเคอะฝันได้ แต่เราจะ ไปประตูทางลัดนะคะ ที่เกียจเดินอ้อมไปค่ะ เดี๋ยวเรา ไปทางลัดค่ะ เชฟโอเคค่ะ เราเข้ามาได้แล้วค่ะ <laughs> อ๋อที่นี่มีน้องลูกหมาน้อยด้วย สงสัยจะต้อง สงสัยจะพักอยู่ตรงนี้แน่เลย ใช่ อืมลูก น่าจะเป็นหมาไม่มีเจ้าของนะคะ ใครมารับน้องไปเลี้ยงรับได้เลยนะคะเนี่ย หมาน้อย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาผ้ามาแบ่งกันกินก่อนลูก เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันนะ มีโต๊ะให้นั่งให้ให้นั่งแคมปิ้งเลยนะคะ แล้วก็กางเต็นท์ข้างบนศาลาได้เลยค่ะ ถังขยะ เป็นของหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้านะคะ ตรงนี้ ทหารทหาร ที่ลาดหญ้า อ่าฝันไม่แน่ใจนะ ห้องน้ำมันจะสภาพไหน เพราะว่าเห็นพวก เอ่อ วัยรุ่นเขาก็เข้ามา แป๊ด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 เข้ามาห้องเข้าห้องน้ำแล้วก็ออกไป อืม ห้องน้ำโอเคค่ะ ใช้ได้ค่ะ สะอาดสะอาด เป็นชักโครกอย่างดีเลยนะ อืม โอเคค่ะ ห้องน้ำสะอาดค่ะเพื่อน ไม่เลอะเทอะแบบอะไรเงี้ย นี่ห้องอาบน้ำค่ะ ใช่ไหมเออใช่ห้องห้องอาบน้ำค่ะตรงนี้ นี่ห้องอาบน้ำเห็นไหมนี่ สะอาดค่ะ โอเคค่ะ ผ่านเลย ใช้ได้ใช้ได้ น่าจะมีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาด ไปค่ะ เดี๋ยวเราลองไปเดิน ริมน้ำกัน ว่าบรรยากาศมัน ชิลขนาดไหนนะคะเพื่อนๆ ดีมากเลยอ่ะ ชอบชอบ
มีปลากระจาบด้วย
ไกลๆนู่นนะคะ ก็จะเป็น รถนะคะ มารับผลผลผลิตนะคะ พวกฤดูเก็บเกี่ยวของ พวกชาวบ้านที่อยู่บนเกาะนะคะ ทางพวกอีตองปีล็อกอะไรทางโน้นนะคะ ปอสามต้นหรืออะไรพวกนี้ที่อยู่ทางน้ำก็จะขน เอ่อพวก ที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรคะผลผลิตนะคะ เก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ ก็มีรถมารับ กลับไปใช้บน เพของชาวบ้านนะคะเขาก็จะมาเท ก็ไม่ได้ไกลมากนะคะเพื่อน แค่นั่งเรือไป นี่นะคะ เหมื นี้ เวลาไปไหนนะ จะต้องมี พวกติดสอยห้อยตาม เหมือนสัตว์เขารู้ค่ะ ว่าใครรัก ใครใจดีกับเขา น่ารักเนาะ หลังอานได้แล้วเนี่ย หลังสวยเชียว โน่นตัวนู้นตัวนั้นเขาก็ชวนเล่นชวนเล่น ตัวนู้นเขาก็เล่นน้ำอ่ะดูน่ารักมากเลย เออ นายเล่นน้ำนอนแช่น้ำร้อนร้อน ดูสิคะ อีกไม่กี่ นาทีพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินตรงนี้และผ่านภูเขาและ สายน้ำแม่น้ำตรงนี้ให้เราได้เห็นแสงทองอลาม สวยงามแน่ๆค่ะ เดี๋ยวรอชมกันนะจ๊ะ
Life in a world that keeps changing.
นี่นะคะเพื่อนๆ
Think that it's progress you're making.
พระอาทิตย์กำลังจะตกดินทาง ด้านโน้นนะคะ
Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only cause you set up the angle.
เพื่อน ยอดแห่งความสุขยอด
Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes.
ทางธรรม ชาติ
Show
คุณค่าความสุข
off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your fifteen seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my Life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Best foot forward, don't catch you slipping. Never know the things that you're feeling. Capture your body, get your best side. Breathe in the world, fake us a smile, walking the lines fine. But I hope one day you'll break through. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.
ค่ะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกดินไปแล้วนะคะ รับขอบเอ่อรับขอบฟ้า ตรงนู้นไปแล้ว ที่นี่เงียบสงบดีนะคะ เหมือนแบบมีทหารอยู่แถวนี้อะไรพวกอย่างเงี้ย เขาก็จะมีวัยรุ่นอยู่บ้าง แต่ไม่พลุกพล่านและไม่ส่งเสียงดัง จนเกินไปค่ะ ธรรมชาติ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่บรรยากาศท่าแพตอนเย็นนะคะ เวลานี้ประมาณหกโมงครึ่งค่ะ หกโมงกว่าๆแล้วค่ะ จะมีเห็นเป็นไฟอยู่ตรงนี้ เป็นไฟแบบเขียวๆ จะเป็นไฟเอ่อ กระชังดักปลาของชาวบ้านนะคะ เนี่ยค่ะวิบวับวิบวับอยู่ตรงเส้นสายน้ำตรงนี้ค่ะ อ๋อคือมันเอาไว้จับกล้องเลย Good morning เช้าแล้วค่ะเพื่อนๆ มีหมอกบางๆนะคะ อุณหภูมิไม่หนาวมากค่ะ นี่